สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเจอหมาตัวใหม่นะครับ ที่ชื่อว่านายจัมบี้นะครับนี่จัมบี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นจัมบี้ทะมานนท์นะครับ เพราะว่า jambo ไม่อยู่แล้ว นี่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปเพิ่มเติมคืออาร์มี่สายเที่ยว จะมีช่องสองช่องนี้มันก็จะไปรวมกันนะครับ ไปแล้ว <laughs> นี่ครับจัมบี้ เนี่ยครับนายจัมบี้ จัมบี้ทำอะไรเหรอ เราจะเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้เป็น ขอเรียกชื่อเดิมเอาไว้รวมกันนะคะว่า Jumbo and Family สำหรับวันนี้นะครับ เราขอแนะนำหมาตัวใหม่แค่นี้ครับ มันชื่อว่าหรือเราเรียกสั้นๆว่าโบก็ได้ครับ ส่วนวันนี้ครับ สวัสดีครับ